อากาศทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้พ่อวันสิพาพี่น้องเข้าครัวพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเฮ็ดกับข้าวพี่น้องมื้อนี้เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ เมนูหยังมื้อนี้นะพี่น้องนี่เครื่องเฮา นี่ สิแกงอ่อมพี่น้องเอ้ย เนาะ แกงอ่อม ซี้นงัวเผาพี่น้องเนาะซี้นงัวเผาพี่น้องแกงอ่อม ซี้นงัวเผา เนาะ เนี่ยเครื่องปรุงเฮาก็มี เครื่องปรุงเฮาก็มีไอ้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกกระเทียม เนาะ หัวข่าหัวขิงนี่แหละเนาะ อันนี้เป็นใส่ข้าวเบือเด้พี่น้อง ใส่ข้าวเบือใส่ข้าวเบือเหลืองเนาะ ข้าวเบือหรือว่าข้าวคั่วเลยพี่น้องเอ้ย เนาะผักเฮา เต็มเลย มีหมักถั่วต้นหอม มะเขือเทศ เนี่ยผักสลัดหมักสไลด์ผักนี่ใบ ใบผักสไลด์เดี๋ยวใบบักหะ ยอดข่าขาบ่ได้คือผักนางเลิศพี่น้อง ที่ขาดก็คือผักไอ้ผักซี่ เนาะผักซี่ลาวเนาะมา เริ่มเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะเครื่องปรุงเฮาก็บ่หยังดอก มีเกลือประมาณใส่ปลาแดกสดได้พี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกสด กับปลาแดกสุก แป้งนัวเท่านั้นละ นะเริ่มเลยเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ยกับข้าวประเภทอ่อมนี่แหละเนาะ แกงอ่อมเนาะ อ่อมเนื้อเนาะนี่ง่ายๆ มามาเริ่มข้างหม้อเลยบัดนี้ ส่วนพริกเด้อผู้ใดบางคนเขาก็ตำเพราะวันบ่บ่ตำเพราะวันเฮ็ดซอยเป็นจังซี่เอา โอเคเริ่มเลยบัดนี้ ข้างหม้อพี่น้องเอ้ยน้ำเดือดได้พี่น้องเครื่องที่เราเตรียมไว้ลงเลย เนาะ เอาลงเลยปึ๊บ นี่ ลงไปเลย อ่ะน้ำเดือดเดี๋ยวปรุงเครื่องเลยพี่น้องใส่เกลือ ผงนัว ปลาแดกขวดพี่น้อง นี่ใส่ตอนหนึ่ง ใส่เพื่อให้มันหอมเลยพี่น้องเอ้ย เอาปลาแดกขวด ตามด้วย ปลาแดกดิบพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกดิบให้มันหอมพี่น้อง ตามด้วยคือปลาแดกดิบ เพราะว่าใส่ปลาแดกดิบแน่นๆนี่พี่น้อง แกงอ่อมเขาต้องเน้นปลาแดกพี่น้อง เนาะ เน้นปลาแดกหลายๆ โอเค บัดนี้เฮาเอาเนื้อลงได้บัดนี้ อืม เว้ยชิมรสชาติกันพี่น้องเอ้ย ชิมรสชาติ อืมได้ละ เครื่องออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย มา เอา เนื้อที่เราเตรียมไว้มีกระดูก มีหนัง หนังงัวเผาเลยพี่น้องเอ้ย เอาลงเลยบัดนี้ ลงหม้อเลย ต้มขาเพิ่นสุกจักหน่อยแล้วจังก็เอาผักลงพี่น้องเอ้ย เป็นการจบเลยพี่น้อง เดือดได้พี่น้อง ถ้าเอาน้ำนี่ก็ออกน้ำข้าวเลยพี่น้องเอ้ย น้ำนี่มันข้าวๆออกเลย เป็นเป็นน้ำมันในน้ำปลาแดกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นน้ำของน้ำปลาแดก อืมอืม อืม นะในแล้วบัดนี้ ผัก ผลไม้ที่เฮาสิเตรียมใส่เนี่ย ตอนนี้มันมันสุกยากมะเขือพวกมะเขือหมักไอ้สไลด์นี่เนาะเอาลงไปเลย ผักก็ใส่เอาลงหลังผักนะ ประเภทแกงหนอกแกงเนื้อพวกสัตว์ใหญ่พวกนี้มันแต่มีสู่สู่สัตว์เลยพี่น้องเอ้ย มีสู่สู่อันสู่อย่าง เนาะเพราะว่าเลือดเพิ่นเนี่ย เนาะฟองเลือดไอ้นี่เนาะคันปลาสิบ่มีดอก อืม อืมนี่ ไอ้แหละพี่น้องเอ้ยเกือบ อืม เนาะรอสักพักหนึ่ง ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ กาว่าเนื้อเพิ่น สุกแล้ว เอา ข้าวคั่วเรียกว่าข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวเบื่อเดืองลงเลยเนาะ นี่เอาลงเลย แต่ว่าบ้านบ้านพ่อวันนี่ก็เอิ้น เอิ้นอ้อเลยพี่น้องเอ้ย ไทยเหนือเพิ่นเอิ้นแกงอ่อมไทยปากเซไทยเมืองโขงนี่เอิ้นอ้อ เนาะอ้อปลาอ้อสิ้น เนาะ ปลาหอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืม ข้าวคั่วแตกเรียบร้อย จังค่อยเอาผักลงพี่น้อง มาก๊อกสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนี่ย ผักลงเลย มีผักนาง นางเลิศ ลงเลย ผักบัว เนี่ย เนี่ยผักสลักสไลด์ลงเลยแหละพี่น้องเอ้ยผักที่เราเตรียมไว้ เนี่ย ผักกาดขาว อืม นี่ อ่าพี่น้อง ตัวตัวเลยเนี่ย นี่อ๋ออ๋อสิบพี่น้องเอ้ยเหมือนออมเลยอ๋อสิบ เรียบร้อย หมอบอกไงเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย ปลาให้มันสุกจะหน่อยกันพ่อพี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> มาแกงอ่อม ด้วยอ๋อ เนาะมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันนะ ฝาก เรียบร้อยพี่น้องมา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 มื้อนี้เสี่ยวซะหน่อยเพิ่นมา สบายดีพี่น้องนะ <laughs>
สบายดีพี่น้องทุกคน
มาแวะ
พอดีได้กินอ่อม
มาแวะลิ้นน้ำ
ออมซีนฝีมือพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ซีนตามมือ
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ด
พุง
อ่ากินได้กินได้
ออม โอ้ออมหลวงพระบางบ่นี่น่ะออมปักเซ่บ่เอิ้นอ้อ
บ้าน บ้านข่อยเอิ้นอ้อ บ้านข่อยเอิ้นอ้อ
เออ
อ๋อ อ้อมปักเซ่อะไรได้หมอ
อ๋อ
ลองลองซีมเบิ่งลองซีมเบิ่ง
ซิมซิมเอากินเฮ้ย
ตำมักหุ่ง
อืม
อ่าเพิ่นเฮ็ดเอามาสู่กินพี่
อ๋อ
อืม
น้องเอ้ยเอามาซี
ซีมเบิ่งอ้ออ้อ
บ่เอาหลายให้กูบ่
มเบิ่งดู
บ่เอาอะไร
รอดดอก
อ้ออ้อกับออมคือกัน
เอาเอาก่อนเด้อนี่
<laughs>
เดี๋ยวมาซีมก่อน
อืม
เบิ้ลจังเอาใหม่เอาเทละน้อยเอา
เออเอาใหม่เนาะ
จะเอาหลายย่าน
อืม
อ้อออม เพิ่นน่ะคันคันคันออมคันออมเป็นน้ำใส
แซ่บอยู่
แซ่บแท้
อืม
อ้ออ้อเป็นน้ำข้น
อืมเราทาน
แซ่บบ่เฮ้ย มะนาวออมเอียนกินเรื่องแซ่บ
อืม เออออม
ตามเฮ็ดกินเนาะไปทั่ววัน
สูตรนี้ออมเอี้ยนออมกบ
แม่นแซ่บ
ออมปลาดุก อืม
อืมแซ่บได้พี่น้อง
แซ่บบ่เฮ้ย
อืม
ผักนางเลิศ
แซ่บเนาะเลย
มา
เพื่อนนะกับเจ้าเลยเลยได้เลยแม่
บ่ใส่มะขามเปียกเนาะคิดว่า
อืม
อืม
กำลังสิเอาเนี่ย
อืมโอ้แซ่บนะ
แซ่บ
อืม เอาเหรอ
เอา
อืมอืมเด้
เอา
อืมบ่เอาอะไรมันแห้ง
เด้เด้เด้บ่แล้วพอแล้ว
เอาเอา อืม
กินตำมะฮุ่งอิ่มล่ะ
อืม
ไปกันเนาะ
อะไร
อืม
มันจะกินนอนเข่าไปได้กัน
อืม
มันแดดมันร้อน
มันเย็นแต่อันน้ำเย็นหลายกว่า
อืม
เขาชืด
ระวังได้ยามหมอนกินน้ำเย็นอันตรายแล้ว
ชืดคู่มือเขาฮะชืดให้เป็ดคู่มือ
อืม
เต็ม
ให้นางทองไป
คือกันเลย
มีแต่หุงถ้วยน้อยๆเลย
ซื้อน้ำอ้อยมากิน
หุงเอามันพอดีเบิดข้าวเจ้าที่จะซื้อให้ลูก
คือกันบ่มีคนกินข้าว
เคยนะบอกกินมันของเขา
เขาบ่อยากทำคนนั้นนะ
ป้าเฮายากตัวนี้แล้วนี่
อืมอืม
หยัดโบกแซ่บๆนะ
บ่ายเขา
เอาบ้านโบกเข้าบ้านหนึ่งก่อนเด้อ
นั่นบอก
หยัดโบกหยัด
ป้าพี่น้องเอ้ยมักมักม่วงโบกเข้านี่
มันหมอกระโซสซุปมันแซ่บ
โอ้ยคิดฮอดเด้ คิดฮอดพระเจ้าอยู่ต่างประเทศเนาะ
ได้พักอะไรเนาะพักอีกอย่างว่าพักสไลด์
บวกเนาะ
เออเออ
แซ่บเลย
เออแซ่บสไลด์
คิดฮอดเอื้อยเนาะ กินมะม่วงอยากให้กินน้ำเนาะ
บ่มีกินนะหมก หมก หมกม่วงธรรมชาติเนาะ
อืม
อยู่ต่างประเทศเขาว่ามันกินแต่ม่วงแอปเปิล
บ่
ม่วงฝรั่งนะม่วงแอปเปิล
อืม
หมกม่วง ใหญ่แอปเปิ้ล
อืม
แบบหลังบ้านตัวเนาะ
ม่วงก็เดือนเดือน
อ้า หวานหอมเนาะเฮ้ย
ทุกแบบ
เผ็ดมะม่วงแผ่น
บ่เอาในมันไปปลูกบ่ได้ว่ะสมมุติเอาไปพุ่น
ได้จะเป็น
ได้แล้ว
ไปปลูกอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะ
หยังเนี่ยมันมันมันทุก
ได้ ตากแดดแล้วเอาไปให้กล้าให้ออกค่ะ
ได้ดอก
อืม
อืม
กล้ากล้าให้ทง
อันแกะอันมันมันออกมันหลุด
เด้อขอโบกก่อนบัดน่ะหน่อยหนึ่ง
ล่างเลยก่อนนะ
อย่างแล้ว
บุคือกันก่อนนะ
เศษมะม่วงไอ้แฟนพี่น้องครับ
มาละ
อันอื่นมันอิ่มแล้วเด้โบกนี่ละแม่นสุดท้ายแล้ว
มาล่างสิไปเหลือมกันเนาะ
แม่นแล้วเนาะเลย
เออ
มันอิ่มเลยอันอื่นกันเนาะ
เอ้ย
ของหวานได้แบบนี้
อืมของหวานแล้วเด้บัดนี้
อืม แซ่บเลยเฮ้ย
อืม
ครับ
อืมโบกเขา
หยัดเขาบ่เป็นโบกเขา
ยัดเขา
อืม
บ่แม่นโบก
โบก
อืม
เอาปูนแล้วมาโบก
อืม
หามเอ้ยโบกเขา
<laughs> เขามาเราลงนาลงหลังนะนี่ <laughs> ถ้าประจำเพิ่นจะว่า <laughs>
ถือสาคนบ้านะ
ยังก็เป็นเขาลง
บ่แม่นเสียเส้นเส้นเสีย
เส้นมันเสียไปหมดแล้ว
เสร็จรุด
เออ
เห็นรุด
<laughs> มัน
สัตว์เสียขาวน้ำท่วมห้องเพิ่นเฮ้ยเพิ่นอาบน้ำแต่บ่ายสอง
คนเฮามัน <laughs>
หืม
เพิ่นลงมาขายเครื่องใส่น้ำล้นห้องน้ำเต็มหมดห้อง
คนมีเงินก็เส้นเสียแนวหนึ่ง
เออ
เราก็จัก
คนบ่มีเงินก็เสียเส้นแนวหนึ่ง
จักเสียเส้นบ่เสียเส้น น้ำท่วมหมดห้องเพิ่น
จ้า
บ่รู้จะไปอยู่ใช้บัดนี้เนาะ
ล่างมาสั่นเพิ่นเครื่องนุ่งเปียกหมด
อืม คักบ่
เฮ้ยจะ
เออ
แม่นบ่
หน่อยนี่เห็ดไปนะปะ
เออฮักบ่เพิ่นว่า
กูจะเห็ดซอยอันดึงแผ่นขึ้นมาพี่น่ะ
เนาะมันแดด
โอ
นี่แล้ว
้ยไอ้มา
เนาะ
กับมันนางทองกับพ่อเสี่ยวหวันเนาะพ่อเสี่ยวหวัน
อ่ะเจาะไหม
นอนนะขอบคุณนะ
กิน
เราบ่กินอือ
บ่กินบ่
เจาะก็ได้กูนะ
บ๊ายบาย
อืม
อ่ะ
ทองเอาจอกมาทองเอ้ยเอาจอกมาเออ
ถ้ากับพี่น้องในคลิปเนี่ย ซุปปูซุปปุ๋ย
แม่ความมันรู้ปัญญาเนาะ
เสียเส้นเสียเสียเส้นเสียเอ็นมาแล้วผู้ใดก็
อืม ขอบใจทุกแรงทุกเมนขอบใจทุกกำลังใจเนาะคลิปหน้าเจอกันสบายดี
เส้นเสียคือเพลงเขาเว้า